ตัดผักไปกิน งามคัก แบบห่อแบบ โอ้ย ทินกรปลูกบ่อยู่ ถ้าทินกรอยู่นี่เอาปลามาเผาเฮ็ดแปะซะแล้ว แต่ว่าผักก็เหลือหลายอยู่ สิตัดไปกินแค่จักนิดนึง เพราะว่ามันเริ่มแก่แล้ว งามคักบ่ค่ะ ขนาดบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย บ่ทันได้ใส่แบบขี้ฝุ่นขี้หมูอิหยังเลยเด้นี่นะ หดแต่น้ำซื่อๆ สามต้นก็เต็มกะละมังแล้ว สามต้นก็เต็มแล้ว อีกสักต้นหนึ่ง วันนี้สี่ต้นก็พอ นี่ค่ะ สลัดสี่ต้น มีสองพันธุ์ อันนี้เป็นใบอ่อนๆ อันนึงเป็นใบแก่ๆ สี่ต้นก็เต็มกะละมังแล้ว เดี๋ยวสิเอาคะน้าจักหน่อย คะน้า ตอนแรกว่าสิหว่านไว้แล้วเอาไปปลูก เอาไปแปะหนานอื่นค่ะ บัดทีนี้บ่มีเวลาขุดหนานอื่น เต็มไปหมด ปลูกผักอิหยังเต็มไปหมด ก็เลยบ่มีหม่องปลูก บัดนี้ก็เลยย้ายเอาซื่อๆ โอเค พอแล้ววันนี้เก็บผักไปกินล็อตแรก เก็บแบบเป็นการเป็นงาน ปกติมีแต่มาเอาเทื่อละต้นสองต้นจังซี้นะคะ